มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เวย์โปรตีน
โอ้เวย์โปรตีนทำให้ตัวบวมนิดนึงครับ
อ๋อแล้วกินอะไรอะครับทานอะไรบำรุงร่างกาย
โอ้ส่วนใหญ่ผมทานไข่ครับ
ไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่จิ้งจกไข่จิ้งจกฮะ
กินมากี่ฟองแล้วเนี่ย
อ๋อตอนนี้เช้านี้กินไปประมาณ100 กว่าฟอง
กินเข้าไปแล้วเป็นไงครับ
อ๋อกินเข้าไปตื่นเช้าขึ้นมาก็อย่างเงี้ย
คนหล่อทำอะไรก็น่ารักเนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยตกไปที่ตุ้มซ่ามเนี่ยแหละ
อ๋อโดดข้ามอ่ะ
ชกมวยมากี่ครั้งชกหก
โอ้โหผ่านการชกมาแล้วถึง6 ครั้งนะครับ
แน่นอน
ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ครั้งแรกแพ้น็อกครับ
โอ้ยน่าเสียดายนะครับ
ครับผม
ครั้งที่2ครับ
แพ้แตกฮะ
ก็ยังแพ้อยู่นะครับ
ครับผม
ครั้งที่3ครับ
แพ้คะแนน
ครั้งที่
เริ่มแพ้ฝุ่นแล้ว
4อ๋อ PM 2.5
ใช่ตัวนี้มันเยอะมากเลยเหมือนหมอกเลย
ครั้งที่5ครับ
แพ้กุ้งแพ้กุ้ง
นักมวยแพ้กุ้ง
คันทั้งตัวเลยแดง
อ่ะครั้งที่6ครับ
ครั้งที่6นี่ภูมิแพ้แล้ว
ภูมิแพ้นี่ก็
ไปหาหมอไปหาหมอทุกวันเลย
อ้าวครั้งที่6นี่ก็ถือว่าไม่ได้ไปชก
ครับไปหาหมอ
ชก
อ้าวแล้วคุณชกกับใครอ่ะ
ชกกับหมอไปหาแล้วไม่เจอ
อ๋อไม่เจอหมอ
ไม่เจอแท็กซี่
เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับแท็กซี่ครับคุณ
ไปยืนด่าแท็กซี่หน้าโรงพยาบาล
เอ้าแล้วแท็กซี่ไม่เอาเรื่องเหรอ
ไม่มีคนขับ นี่ตอนผมไอ้นะ จะต่อยมวยเนี่ยผมฟิตทุกวันตี 5ตื่นแล้ว
โอ้ตื่นมาวิ่ง
ตื่นมาเคาะระฆังให้พระทำวัด
ตีไหนเนี่ย
ช่วงเวลาพระทำวัดนี่ผมเอาละ
โอ้โหออกไปซ้อมละ
เตรียมบาตรให้พระบิณฑบาต ยังไง
ซ้อมตอนไหนอ่ะเฮ้ยยังเฮ้ยเดี๋ยวครับผมครับผม
ใจเย็นใจเย็น
เอาละครับตอนนี้ก็เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับขอเชิญกรรมการครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกรรมการไม่ได้ต่อยใส่ฟันยางทำไมครับ
ฟันเหยินครับผมมาทางนี้นะครับทั้งคู่นะ
ครับครับ
เราต่อยกันดีๆนะ อย่าด่าพ่อล่อแม่ พ่อชื่ออะไร
สมจิต
อย่าด่าเขานะสมจิตอ่ะเข้าใจไหมพ่อเขาชื่อสมจิตอย่าไปล้อเขานะ
เดี๋ยวคนรู้หมด
ไอ้สมจิตอย่างเงี้ยไม่ได้
มันไม่ล้อล้อ
ล้อไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ช่วยถอดมงคลให้เขาหน่อยครับเสี่ยครับ
พระประตาป้ามัวป้าเมสัมเพเดลุเลอมออแมอเจ้าอแมอะปะอะปะอะแม
ปั๊บ
ขออีกรอบได้ไหมครับแบบเมื่อกี้ถอดฝั่งนู้นให้หน่อย
อ๋อได้ครับ
ขออีกรอบนะครับ
ไม่มีใครเลยเหรอ
ไม่มีครับเชิญเสียเลยครับถอดมงคลให้ฝั่งนี้ครับ
โทษนะคะมีเบอร์โทรไหม
มี
มีไลน์ไหม
มี
คุณให้คนหลายคนหรือเปล่า
ใครให้
คุณอาจจะชูนะคะ
เดี๋ยว
หลัง พักหลัง พักหลังๆอ่ะคุณขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาใครคะ
โอ้โห
เป็นเรื่องละ
คุณไปหาฉันได้ไหมฉันอยู่คอนโด
อ่ะ ยกที่หนึ่งเริ่มกันเลยดีกว่านะครับถ้าพร้อมแล้วขอเชิญกรรมการครับ
เข้าใจกติกานะครับห้ามต่อยใต้เข็มขัดกันนะครับเข้าใจนะครับเข้าใจนะครับ อ่ะยกแรกเริ่มครับผมมา
ฝ่ายแดง น้ำเงินต่อย ไอ้ ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว อะไร ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
อันนี้ตบเป็นมุกหรือตบให้ตื่นครับ
เห็นง่วงๆก็ทำอะไรเนี่ย
เมื่อกี้กรรมการว่าไงครับ
ห้ามต่อยใต้เข็มขัด
นี่ไงห้ามต่อยใต้เข็มขัด
อ๋อ ตามเข็มขัดห้ามต่อย
บอกฝ่ายน้ำเงินด้วยต่อยกระหม่อมอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วต่อยตรงไหนได้บ้าง
ให้ต่อยไหน
กระหม่อม
เขกอย่างเดียวเลยไหม
ต่อย
เขกได้ไหม
เพิ่งต่อย
ออก
เท่าไหร่นะเบาไม่น่า
โอเคนะครับยกแรกเริ่มครับผมเข้ามาครับผมนักมวยทั้งคู่ครับนักมวยทั้งคู่เข้ามากลางเวทีครับน้ำเงินต่อยซ้ายแดงต่อยขวาน้ำเงินต่อยซ้ายแดงต่อยขวาครับทั้งคู่ต่อยกันครับแลกต่อยกันกลางเวทีครับอย่างสนุกสนานครับบุก
อะไรครับ
ภาคไงครับ
ผมยังไม่ได้ต่อยเลยครับผม
เดี๋ยวเมื่อกี้ใช้อะไรสะกิดอ่ะ
มือครับ
จ๋า
เจอ
ใช่เปล่าอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ
โอ้ก็ใช่กรรมการ
โอเคนะครับผมยกแรกเริ่มครับผมน้ำเงินต่อยซ้ายแดงต่อยขวาน้ำเงินต่อยซ้ายแดงต่อยขวาครับต่อยครับลงแดงมากันกลางเวทีต่อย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 
ครับผม
เป้งหมดยก
เลือดกำเดาไหล
อ้าวหมดยกแล้วครับ
หมดยกครับ
อ้าวโถ
กรรมการให้นะเอ้าไปไหน
กรรมการนะครับตอนนี้ก็ขอเชิญฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินนะครับเข้ามุมกันก่อนนะครับพักผ่อนกันก่อนนะครับก็เป็นการพักผ่อนแบบตามอัธยาศัยกันเลยทีเดียว นะครับโอ้โหเอาละครับเสียดูแลอย่างเดียว <laughs> ให้น้ำนักมวยนะครับตอนนี้ฝ่ายแดงนะครับดูแลโดยเสีย ระดมนะครับก็ซับเนื้อซับตัวนะครับอย่าให้เกิดการลื่นในการชกต่อยโอเคครับนี่
ไอ้นี่เสียเขาทำพลิตครับผม
พี่เลี้ยงเสียเป็นพี่เลี้ยงผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
คนนู้นไม่มีนะนี่มีนะนี่ให้เกียรติเป็นพี่เลี้ยงนะ
งั้นให้เสียนวดไปก่อนนะครับ
อะไรนะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและยกที่2นะครับสนับสนุนโดยแอป แม็กมีแอปกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์สะดวกสบายทุกการใช้จ่ายถ้ายังไม่มีนะครับไปโหลดกันได้เลยนะครับรับรองสะดวกสบายอย่างแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มชกยกที่2กันนะครับผมขอเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับมาชมโชว์ดีๆจากทางพี่ที่ของเรานะครับโอ้โหมีดัดแข้งดัดขากันด้วย ตึงตึง
โชว์อะไรครับโชว์อะไรครับ
ขา หูใครตึงหู
ช้าช้าใครครับโชว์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 
อ่ะโชว์ดีๆพร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับโชว์จากเทพสามตา มาแล้วโย่ เฮ้ยเอาเชือกมาเองด้วย เฮ้ยเฮ้ย
ตัวไม่มีคนทำให้ค่ะ
เชิญเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิชา เฮ้ย เก่งมากน้ำมนต์ โอ้โห เฮ้ย อุ้ยสามตาจริงด้วย เฮ้ย เฮ้ยจ้าจ้าจ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเอวเอ้ เทพสามตา
เทพสามตาค่ะ
กำลังโด่งดังเลย
มีสามตา
ตักสามตา
จะไม่ใช่ช็อตสิคะ สามตาครับ เล่นใหม่อะไรวะเนี่ย
ตาปกติจะมามีเป็นเหมือนตาเทพตาอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เทพสามตา
แล้วถ้าตานี้บอด
ตาหน้าเอาใหม่
อย่างงี้
อยากเล่นแบบนี้แหละ แต่เลี้ยงไม่ถูก
โอ้สุดยอดเลยครับขอบคุณเทพสามตามากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เจีย และนักมวยมุมแดงเป็นไงบ้างฮะ
ก็ น่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วฮะช่วงนี้
อ้าวเขาไม่โดนอะไรเข้า
อาจจะหนาว
หนาว
เอาหนาวแอร์
หนาวแอร์ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้เขาหลีให้ครับแต่เขาพร้อมเขาพร้อม
แล้วไปอาบน้ำที่ไหนมาเปียก
ให้น้ำให้น้ำ
พร้อมพร้อมพร้อมเขาพร้อมแล้วอ่ะ
พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วอย่าเพิ่งชกนะครับตอนนี้พบกับ ring girl สำหรับยกที่2ครับขอเชิญครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้
เข้าน้ำแป๊บเดียวเอามาเลย
ไม่เขาก็อยากจะออกมาให้คุ้มติดตรงติดตาอะไรต่ออะไร
มาตอนไหนมาค่ะ
ring girl ยก2ครับ ดีมากครับนี่ตัวทรงองค์แอล อ้าวยกที่2ขอเชิญกรรมการฮะ
ครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับยกที่2ถ้ายก2พร้อมแล้ว ระฆังมาครับ ครับผมทั้งคู่ครับตอนนี้แดงกับน้ำเงินครับ มากลางเวทีครับทั้งคู่ครับจดจดจ้องจ้องกันครับ จดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง จดจด ทั้งคู่จดจดจ้องจ้องกันครับจดจดจ้องจ้องโอ้ จดจด จ้องจ้อง เดี๋ยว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  ทำอะไรครับ
จดจดจ้องจ้อง
อันไหนจด
นี่จด
อันไหนจ้อง โอ้อันนี้จดจดจ้องจ้อง
เนี่ย
เปลี่ยนใหม่ครับไม่เอาครับผม
ไม่เอา
ไม่เอาครับผมทั้งคู่เดินมากลางเวทีครับทั้งคู่ครับตอนนี้ครับแดงแดงแดงแลกหมัดซ้ายครับแลกหมัด
อ่ะ
เฮ้ยแลกหมัดแล้วแลกหมัดกันแล้ว
ซ้ายแลกหมัดซ้ายครับเอาครับ
เฮ้ยแลกหมัดแล้ว
แลกหมัดซ้าย
ค่อยๆใช้นะค่อยๆใช้
น้ำเงินไม่ยอมครับแลกหมัดขวาครับหมัดขวาครับแลกหมัดขวาครับไปครับ
เอามา เอาไป ขวามา โอเคใส่ให้
แลกหมัดซ้าย
ดีมาก ได้เลยให้ไป
ครับ
ดีดี
แดงครับแดงแลกหมัดขวาครับแลกหมัดขวา แลกหมัดขวาครับแลกหมัดขวา
ไม่ซื้อมาเองวะไม่ซื้อมาเองฝรั่งซื้อมาฝรั่งซื้อมาไม่ต้องแลก
แลกกัน น้ำเงินน้ำเงินแลกหมัดซ้ายให้เขาครับเอาครับ
มาคนละนวมเลยโอเคให้กันเดี๋ยวเปลี่ยน
ครับครับผม แล้วคุณทำอะไรกันครับ
แลกหมัดครับ
โอ้
เดี๋ยวยกต่อไปเดี๋ยวแลกกางเกง
ไม่ใช่แลกอย่างนี้หมายถึงแลกหมัดกันต่อยกันไปต่อยกันมาอย่างเงี้ยครับผม
ก็ผมเห็นคุณภาคแบบนี้ครับผม
โอ้โหไม่เคยดูมวยหรือไงครับต่อยกันไปต่อยกันมาครับเขาเรียกแลกหมัดกันครับ
อย่างนั้นแหละครับผม
ครับผม
โอเคครับผมขอโทษครับ
เอาครับผมครับ ใส่ครับตอนนี้ครับทั้งคู่ใส่นวมครับนะครับอย่าไปยอมกันนะครับผมตอนนี้ครับกำลังมันเลยนะครับผมใจเย็นนะครับขอใส่นวมสักครู่เดียวนะครับแป๊บเดียวครับเดี๋ยวเรามาชมมวยมันกันต่อครับตอนนี้มาแล้วครับผม
เอาละครับนี่ผมใส่ให้ครับฝ่ายน้ำเงินครับผมใส่ให้ครับ เอาละครับ ยกที่สองแล้วฮะ
มาครับยกสองครับแดงไม่ยอมครับแดงเดินหน้าเข้ามาแดงต่อยมาซ้ายต่อยแม่
เฮ้ยเฮ้ย แม่
แดงต่อยมาขวาแม่ แดงต่อยมาซ้ายแม่ต่อยมาขวา
เฮ้ยทำไม เฮ้ย
ต่อยมาซ้าย
เฮ้ย
มาขวามาซ้ายมาขวาเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ต่อยไม่โดนเขาเลยอะ
นี่มันหลบเก่งนะเนี่ยลูกรถดีลูกรถดี
ไม่ใช่หลบเก่ง
ช็อตแรงๆช็อตแรงๆหันเหนือช็อต
ไหนลองต่อยเปล่าๆดิ
อะไร เป็นอะไร
ไหนแย็บซ้าย
ยับซ้าย
ยับซ้าย
ครับแย็บขวา
ยับขวา
หมัดคู่หมัดคู่
มันคู่ พร้อมนะครับ
อีกห้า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 
5 นาที
5 วัน
นานไปไหม เราจะดึงนะทั้งคู่พร้อมไหมครับพร้อมแล้วครับเข้ามาหน้าเวทีครับเข้ามากลางเวทีครับ
ยกสอง
ต่อยเลยต่อยเลย
แดงต่อแดงนะครับโอ้แดงครับแดงตีเข่าครับเตะแดงตีเข่า
อะ แดงที่เข่า
ตีเข่า
นี่เฮ้ย นี่ขอโทษถ้าเล่นแบบนี้ผมตีระฆังเลยได้ไหม ต่อยที่ต่อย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 กันนี่ครับ
ต่อยกันเลยนะครับเอาทั้งคู่ไม่ยอมครับ
เอาต่อยกันเลยครับ
น้ำเงินน้ำเงิน
ต่อยกันครับแลกหมัดครับ
น้ำเงินไปน้ำเงิน
แลกหมัดกลางเวทีครับ
น้ำเงินใส่น้ำเงินใส่ใหญ่น้ำเงิน
ไปน้ำเงินไป
น้ำเงินใส่ครับน้ำเงินใส่ต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินต่อย
ใส่ใหญ่เลย แดงแดงแดงไม่ระวัง
ต่อยจริงต่อยจริง
ซ้ายต่อยขวาน้ำเงินต่อยซ้ายต่อยขวาแดงแดงเงื้อหมัดเงื้อหมัด
โอ้โห
หมดยกครับ
โอ้โหไม่หมดยกตายตาย
หมดยกครับพักก่อนครับพัก
ตายพูดแค่นี้
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ก่อนครับ
นี่กาต่อยหน้าขาดเลย
พักก่อนครับพักก่อนนะครับผม
กาต่อยหน้าขาดเลยพูดแค่นี้เออจริง
ต่อยหน้าขาดเลยเหรอ
นะ กาโหกาตายอ่ะ
อุ้ย
ตายตาย
ฮะ
อะไรนะตายตาย
มันตาย
ตาย
โอเคไหมครับ
ไอ้ ราคาขนาดนี้หาได้ที่ไหนวะ
ราคาหมด ราคามวยอะครับ
ราคาตอน
โอเคไหมครับ
สบายใจเพื่อนเอ้ย
โกงราคาแก
โอเคนะ
สบายใจเพื่อพ่อเป็ดเพื่อพ่อเป็ด
รักองค์กรน่าดู
รักพ่อเป็ด
มาแกมาแกเอาแกโอ้ย
ฝั่งนู้นไม่มีพี่เลี้ยง
ฮะ
ไม่มีพี่เลี้ยง
เฮ้ยยังมีปอดบวม ยังมีไรคนเดียวพอ
ให้น้ำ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 
โอ้น้ำอะไรวะเนี่ย
ตีตีตี
ไงเหยินเป็นไง
เฉียบ จำนะ
เท่าไหร่
ทีเด็ด
เท่าไหร่เท่าไหร่
รู้ว่าลูกรักพี่เป็ด
มาประจำนะประจำยัง
พูดแค่นี้พูดแค่นี้
โอเค
ตายตายกัน
เสียงแห้งกินน้ำ
เป็นไง เสียงไปไหน
เสียงไม่ออกอะ
เสียงหายเฉย
ขยันให้น้ำ
โอเคไหมครับ
ถามว่าไงนะ
โอเคโอเคไหมโอเคไหมครับ ไม่ใช่ครับหมายถึงพร้อมที่จะต่อยไหมครับ
พร้อม
พร้อม
พร้อมแน่นอนอยู่แล้ว
พร้อมที่จะต่อยนะครับ
จัดเลยเพื่อนเลย
พร้อมนะ
น้ำเงินหล่อๆครับ
พร้อมนะครับ
เอาละครับยกที่3นะครับขอเชิญริโก้ครับ รอบนี้เป็นชุดว่ายน้ำนะครับจากริโก้ มังกรเต็มหลังเลย อีกทีฮะอีกที โอ้ยเอาละครับยกที่3นะครับขอเชิญริโก้ครับ รอบนี้เป็นชุดว่ายน้ำนะครับจากริโก้ มังกรเต็มหลังเลย อีกทีฮะอีกที โอ้ย
อย่าไปกลัวเว้ยน้องอย่าไปกลัว
อ่ะยกที่3ขอเชิญกรรมการนะฮะ
ยกที่3พร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วเริ่มชกครับยกที่3ครับ
หัวมงเอาหัวมงให้นางเป้งหัวมง
ไหนๆเล่นแล้วไหนๆเล่นแล้ว
กระโดดเงี้ยกระโดดเงี้ยกระโดดเงี้ยเป้งเชื่อพี่
เดี๋ยวผมบอกยกที่3เริ่มกระโดดเลยนะ ยกที่3เริ่ม โอเคไหมครับ
ไม่
โอเคครับแดงน้ำเงินครับตอนนี้ครับแดงมุ่งหน้าเข้ามาครับแดงครับโอ้แดงต่อยซ้ายต่อยขวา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 ครับน้ำเงินต่อยน้ำเงินง้างหมัดต่อยตัวด้วยปังโอ้
เอาให้นับ
1 2 3 4 5 6 7 8
โอ้โหเข้ามุมครับเข้ามุมฮะ
ไหวนะไหวป่ะ
สู้นะ
กี่นิ้วกี่นิ้วกี่นิ้วสองนะ
เอาละครับเมื่อกี้นี่เกิดการน็อกเกิดขึ้นนะครับกรรมการนับไปเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
นับสี่
นับ8ครับนับแค่8ยังไม่ถึง10ครับ
ก็ยังชกต่อไง
ต่อยต่อครับต่อยต่อเลยครับผม ต่อยต่อต่อยต่อต่อยต่อครับแดงแดงต่อยซ้ายแดงต่อยซ้ายแดงต่อยซ้ายต่อยขวาแดงต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินง้างหมัดง้างหมัดต่อยสวนปัง
นับดิ
1 2 3 4 5 6 7
พอแล้ว เหลือเกิน
โอเคนะ
โอเค กรรมการตัดสินเลยครับกรรมการตัดสินเลยครับ
ต่อยไหมครับต่อยซ้ายต่อยขวาแดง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 ต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินไม่ยอมน้ำเงินต่อยมาตรง
ไม่ได้ไม่ได้คนดูทางบ้านแบบโดนหมัดนี้ถือว่าไม่น็อก
ต้อง หัวโอเคนะครับผมแดงต่อยซ้ายครับแดงต่อยซ้ายต่อยขวาแดงต่อยซ้ายต่อยขวาแดงต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินไม่ยอมต่อยหมัดตรง
ไป เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรอะ ไอ้อะไรไอ้ อะไรวะ
ต่อยกระเทียมต่อยกระเทียมไป
ไม่ไหวแล้ว โอ้ น้ำเงินชนะไปเลย
น้ำเงินชนะครับ
ช่วง PT Smiley Corner
นี่พี่เจฟ ว่างเหรอพี่
ตอนทำงานก็ไม่ว่างนะพอไม่ได้ทำงานอะว่างเฉยเลย
กวนปะเนี่ย
กวนได้ไงคนไม่ให้มะม่วง
อุ้ยตลกนี่พี่ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรดีๆบ้างอะ
ตอนนี้มีโปรนี่โปรเจคเตอร์
เออดีเลยภาพใหญ่ว้าย ไม่ใช่โปรนั้น
อะโปรนี่ไหม
เอออะไร
โปรโมเตอร์
ไปต่อยกับใครอะ
ต่อยกับแก
นี่ไม่ได้เดี๋ยวฟิลเลอร์ฉันไหลโอ้ยเอาดีๆดิพี่โปรโมชั่นดีๆมีแนะนำน้องบ้างไหม
โปรโมชั่นเนี่ยโอ้โหสุดคุ้มอยู่แล้วฟังให้ดีนะครบเคลียร์จบทุกเรื่องรถที่ออโตแบคศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น อุ่นใจทุกการเดินทางฟรีเช็คสภาพรถ 25 รายการให้ฟรีๆเลยครับ นี่เท่านี้ยังไม่พอนะสำหรับโปรแบตเตอรี่พิเศษสำหรับสมาชิก PT Max Card Plus และสมาชิก PT โปรเปลี่ยนแบตแบบ turn แบตนอกจากจะได้รับส่วนลดแล้วนะยังฟรีบริการหลังการขายฟรีค่าแรงฟรีตรวจเช็คกำลังไฟให้ด้วยเลยครับ
โอ้ยมันลดมันจึ้งมากเลยอ่ะ
จึ้งไปเลย
จึ้ง
จึ้งคืออะไร
จึ้งก็คืออึ้ง
อ๋อแล้วไม่พูดอึ้งไปเลยวะ
ก็มันเป็นศัพท์แบบจึ้งไง
จึ้งจึ้ง
เค
เซลฟี่เซลฟี่
เค
อะไรพี่
แอบจีบไหมแอบจีบไหมเนี่ย
ไม่ได้จีบก็แค่มาถามโปรโมชั่นเขาเฉย
ๆนี่ถามจริงเงินเดือนออกยังไง
ฮะ
เงินเดือนให้ออกยังไง
เงินเดือนฉันน่ะเหรอ
เออ
ออกแล้ว
ออกแล้ว
แล้วก็ออกจากบัญชีหมดแล้วเหมือนกัน
ไอ้บ้าแล้วจะไปใช้อะไรฟุ่มเฟือยเนี่ยโอ้โหสุรุ่ยสุร่ายมากเลยเนี่ย
เอานี่พี่ชีวิตฉันมันก็มีค่านะคะ
ค่าอะไร
ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถค่าโทรศัพท์แล้วก็ค่าเทอมหนุ่มๆ
โอ้โห พอละฉันรู้แล้วแกนี่ภาระเยอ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 ะมากไปนี่แกทำงานงอกงอกแบบนี้แล้วเมื่อไหร่แกจะมีเงินเก็บกับเขาวะ
จะไปยากอะไรถ้าอยากมีเงินเก็บมันต้องเริ่มจากพี่ก่อน
เริ่มมาใช้ยังไงอะ
อ้าวก็เริ่มจากพี่ทำเงินตกฉันจะได้มีเงินเก็บ
เอาละเดี๋ยวถามจริงก็คือตอนนี้ไม่เหลือเงินเลย
ไม่ค่อยเหลือเลยอ่ะ
ช็อตไหมเนี่ย
ช็อตมากเลยอ่ะ
หน้าตามึงเหมือนคนไหม้เลยไม่ได้ช็อตนี่เลยธรรมดาเลยนะ
มันไม่เหลือเลยอ่ะ
เอาเงินพี่ไปหมุนไหม
เฮ้ยจริงเหรอทำไมพี่ใจดีจังเลยอ่ะ
เรียกพี่เรียกป๋าก่อนเรียกป๋า
ป๋าค่ะ
ป๋าดีกว่าป๋า
ป๋า
โอเคเดี๋ยวให้เงินหมุนไป
นี่เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะ10 บาท
อุ้ย
10 บาท
เออ
มันจะเอาไปหมุนยังไงอะ10 บาทอะ
อ้าว ไอ้นี่ดูถูกเงินทำไมจะหมุนไม่ได้นี่ดู ปั๊บอ้าวเวียนหัวเวียนหัวเวียนหัวปั๊บฟุบปั๊บปั๊บ หัวก้อย
หัวก้อย
นี่อุ้ยหัวไอ้จิ๊บได้10 บาท โอเค
แจ๋วเลย
สุดยอดเลยไอ้จิ๊บมีเงินหมุนนะเนี่ย
เดือนนี้สบายแล้ว
แตกพวกแตก
เล่นเลย พระเอกออกเลยดีกว่า
พระเอกออกทั้งลาดิเกิงลาดิเกิงผมเป็นเจ้า
ผมเป็นพระเอกเวลาเขานิดเดียวเล่น2เรื่องพร้อมกันเลยโอเค มา
ลาดิเกิงผมเป็นเจ้าชาย
ผมเป็น พระเอกคนจน
เราโจร
พระจอม
เป็น คนจน มันทั้งจนจนจน ว่าจนซะจน
โอ้ยแล้วคนจะเข้าใจไหมเนี่ย
ก็สองคณะไง
ก็สองคณะร้องคนละคำได้ไหมขึ้นคำลงคนละ
อ๋อแบ่งกันร้อง
แบ่งกันเลย
โอเคโอเค
งั้นผมร้องก่อนนะ
ผมร้องทีหลังดีกว่า
เฮ้ยไม่เอาผมร้องก่อน
เฮ้ยผมร้องทีหลัง
ผมร้องก่อนได้ไงผมร้องทีหลัง
เฮ้ย
งั้นเอางี้ร้องทีหลังก่อน
ครับ
ไอ้โย่งร้องก่อนทีหลัง
ได้มาหมดละอะไรเนี่ย